ตอนที่ 70 ขยะ เมื่อได้ยินเสียงของเติ้งชิวฉานอูโม่ก็หันกลับไปมองที่นางก่อนจะขมวดคิ้วเล็กน้อยทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ได้ หลังจากที่เงียบไปสักพักอูโม่ก็ส่ายหน้าหากเจ้าต้องการจะเกลี้ยกล่อมข้าขอบอกเลยว่าไม่จำเป็นข้าเพิ่งพูดไปว่าสำนักคังเฉียงเหมาะกับข้ามากกว่า อูโม่ทำไมเจ้าถึงได้โง่แบบนี้เติ้งชิวฉานร้อนใจเป็นอย่างมาก นางหยุดเดินพลางรู้สึกเกลียดที่ทั่งไม่ยอมกลายเป็นเข็มอยู่สำนักคังเฉียงต่อไปจะมีความหมายอะไรใช่ข้ายอมรับว่าสำนักคังเฉียงแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนมากแต่ไม่ว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงใดมันก็เป็นแค่สำนักที่ไม่มีดาวและยิ่งเทียบกับตระกูลเซินถูไม่ได้ตระกูลเซินถูให้ในสิ่งที่สำนักคังเฉียงให้กับเจ้าไม่ได้ เจ้าฟังข้าและเข้าร่วมกับตระกูลเซินถูซะเมืองตงโจวคือเวทีของเจ้า พอได้แล้วชิวฉานเจ้าไม่ต้องพูดแล้วใบหน้าของอูโม่เครียดขึ้นมาและแสดงสีหน้าโมโหถ้าหากเจ้ายังดูหมิ่นสำนักคังเฉียงอีกหลักก็แม้แต่ความเป็นเพื่อนก็ขาดกัน ในสายตาของเขาแล้วสำนักคังเฉียงนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจลบหลู่ได้และไม่ว่าใครก็ห้ามเหยียดหยามสำนักของเขาแม้แต่เติ้งชิวฉานก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่รู้ว่าจางหยูจะอยู่ใกล้ๆด้วยหรือไม่ถ้าหากจางหยูได้ยินคำพูดพวกนี้มันคงจะทำให้จางหยูโกรธมากแน่ๆนี่อย่าว่าแต่เติ้งชิวฉานเลยทั้งตระกูลเติ้งก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย เขาพูดออกมาอย่างหนักแน่นก็เพื่อไม่ให้เติ้งชิวฉานพูดต่อยิ่งนางพูดมากเท่าไหร่ก็อาจจะทำให้จางหยูหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น ข้าหวังว่าเจ้าสำนักจะไม่ได้ยินเรื่องนี้อูโม่แอบภาวนาในใจ เจ้าเด็กนี่เจ้าไม่เข้าใจความคิดของสาวงามเลยแม้แต่น้อยจางหยูหัวเราะออกมาเขารู้สึกโกรธอยู่เล็กน้อยตอนที่ได้ยินคำพูดของเติ้งชิวฉานแต่เมื่อเขานึกถึงความหวังดีที่นางมีให้กับอูโม่แล้วเขาก็ไม่อาจจะทำใจให้โกรธได้อีก เติ้งชิวฉานยืนนิ่งราวกับโดนสายฟ้าฟาดและมองไปที่อูโม่อูโม่เจ้า นางไม่คิดว่าอูโม่จะตัดความสัมพันธ์กับนางเพียงเพราะสำนักคังเฉียง ปากของนางสั่นระริกราวกับพูดอะไรไม่ออกดวงตาที่เป็นประกายสดใสคู่นั้นพลันมืดมนราวกับโลกใบนี้ไร้ซึ่งสีสันใดๆนางดูเหมือนโดนทิ้งไว้เพียงลำพังในโลกที่ไร้สีสันนี้จิตใจของนางมีแต่ความเจ็บปวดและเศร้าหมอง เมื่อเห็นท่าทางของเติ้งชิวฉานอูโม่ก็อยากจะเข้าไปปลอบโยนนางแต่คำพูดก็ติดอยู่ที่ปากสุดท้ายก็ได้แต่กลืนมันลงไปพลางถอนหายใจอย่างไร้เสียงเฮ้ออเด็กโง่ข้าทำเพื่อเจ้านะเขากลัวว่าหากเติ้งชิวฉานยังพูดต่อมันจะทำให้จางหยูโกรธและเกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจหวนคืนได้ หลังจากนั้นสักพักเติ้งชิวฉานก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆและเงยหน้าพูดขึ้นอย่างเย็นชาแม้ว่าในอนาคตเจ้าจะไม่ถือว่าข้าเป็นเพื่อนแต่ข้าก็ต้องบอกว่าด้วยพรสวรรค์ที่เจ้ามีแล้วเจ้าควรจะเข้ารวมกับตระกูลเซินถูสำนักคังเฉียงไม่เหมาะสำหรับเจ้า อูโม่มองไปที่เติ้งชิวฉานด้วยสีหน้าซับซ้อนและเริ่มมีความกังวลในใจเขาไม่รู้ว่าควรต้องทำยังไงต่อไปดี ข้าคิดว่าสาวน้อยคนนี้พูดถูกตอนนั้นเองเซินถูป้าได้พูดแทรกขึ้นมาเขายิ้มและมองไปที่อูโม่ตระกูลเซินถูสามารถให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้ชื่อเสียงเงินทองทรัพยากรในการบ่มเพาะเจ้าต้องการอะไรตระกูลเซินถูก็สามารถจัดหามาให้ได้เกรงว่าสำนักคังเฉียงคงไม่อาจทำแบบนั้นให้เจ้าได้ ดังนั้นอู่โม่เจ้าลองคิดทบทวนดูอีกรอบเถอะ เซินถูป้าคิดว่าตัวเองแสดงท่าทีจริงใจอย่างมากแล้วหากอู่โม่ยังปฏิเสธอีกเขาคงต้องใช้วิธีที่พิเศษ อัจฉริยะที่น่ากลัวแบบนี้ถ้าตระกูลเซินถูไม่อาจดึงให้มาเข้าร่วมได้เช่นนั้นก็มีแต่ต้องโดนกำจัด ไม่ว่าอย่างไรตำแหน่งตระกูลอันดับ1ของเขตตงโจวไม่อาจถูกสั่นคลอนได้เพราะใครบางคน ตอนนั้นเองทุกคนในทุ่งหญ้าต่างก็จับจ้องไปที่อู่โม่และรอการตัดสินใจของเขา ขออภัย ประโยคเรียบง่ายเพียงสองคำถูกกล่าวออกมาอู่โม่ไม่ลังเลที่จะปฏิเสธราวกับว่าเงื่อนไขของอีกฝ่ายนั้นยังไม่ได้น่าสนใจสำหรับเขา เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนก็รู้สึกไม่เข้าใจขึ้นมาสำนักคังเฉียงมีพลังอะไรกันถึงได้ทำให้อู่โม่ยังคงยืนยันที่จะอยู่ต่อแม้ว่าตระกูลเซินถูจะเชิญซ้ำถึงสองรอบแต่ก็ยังกล่าวปฏิเสธแบบไม่ต้องคิด ดวงตาของเซินถูป้าฉายแววเย็นเยียบออกมาจางๆเห็นได้ชัดว่าเขากำลังโกรธมากแต่ถึงอย่างนั้นบนใบหน้าของเขาก็ยังคงมีรอยยิ้มอยู่ราวกับว่าไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อยเซินถูป้าเลื่อนสายตาจากอูโม่ไปที่อูซินซินหลินหมิงจางเหิงหยางและคนอื่นๆก่อนจะถามด้วยรอยยิ้มว่าแล้วพวกเจ้าล่ะพวกเจ้าสนใจจะเข้าร่วมกับตระกูลเซินถูหรือไม่ หากเข้าร่วมทักษะการบ่มเพาะเคล็ดวิชาต่อสู้ยาอาวุธตระกูลเซินถูรับปากว่าจะหาของที่ดีที่สุดมาให้กับพวกเจ้า ในมุมมองของเซินถูป้าแล้วเงื่อนไขที่เขาเสนอให้ไปก็ถือว่าดีมากแล้วแม้ว่าจะดึงอู่โม่ไม่สำเร็จแต่เขาไม่เชื่อว่าจะดึงคนอื่นออกจากสำนักคังเฉียงไม่ได้ ศิษย์สำนักคังเฉียงมากมายขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะภักดีต่อสำนักคังเฉียงแบบอู่โม่ เมื่อเห็นเซินถูป้าพูดแบบนั้นออกมา หลินหมิงเหมาฉางเฟิงและคนอื่นๆก็พากันชะงักขึ้นมา